การบวกลบคูณหารจำนวนเชิงซ้อนภายใน 5 นาทีมาดูกันนะครับโอเค ลักษณะของการบวกลบจำนวนเชิงซ้อนจำนวนเชิงซ้อนมันจะอยู่ในรูปของ z นะเท่ากับ a บวก bi นะครับอันนี้คือ z1 z2 เหมือนกัน z2 อาจจะเป็น c บวก di นะครับ นะมีจำนวนเชิงซ้อน 2 อัน หลักการบวกลบจำนวนเชิงซ้อนนะฮะบวกลบนะฮะถ้า z1 มาบวกกับ z2 นะครับ ให้เอาส่วนจริง อันนี้เขาเรียกว่าส่วนจริงนะฮะ ส่วนจริง ส่วนจริงก็เป็นตัวเลขธรรมดาครับ ส่วนอันนี้มันติด i ก็คือเป็นเขาเรียกว่าส่วนจินตภาพ นะส่วนที่มันติด i ก็เรียกว่าส่วนจินตภาพนะฮะ เอาส่วนจริงบวกกับส่วนจริง เช่น a บวกกับ c นะฮะแล้วบวกกับใครครับ ส่วนจินตภาพบวกกัน b บวกกับ d b บวกกับ d แล้วใส่อะไรครับ ใส่ i เข้าไปจบ นะนี่คือการบวกแล้วก็การลบนั่นเอง นะครับโอเค เริ่มต้นจากการบวกก่อนแล้วกันนะฮะเช่นส่วนจริงบวกกันนะครับ3เจอลบ7ก็กลายเป็นลบ4นะครับลบ 5i เจอบวกกับใคร บวกกับ 2i ลบ5บวก2ก็จะกลายเป็นลบ 3i ไป ต่อมาดูข้อ 2 ครับ ส่วนจริงก็คืออะไรครับ อันนี้เดี๋ยวกระจายก่อนแล้วกันนะฮะกระจายก่อน ลบคูณลบก็กลายเป็นบวก8ลบคูณบวกได้ลบ 2i อ่ะ ส่วนจริงบวกลบกันนะครับลบ3เจอบวก8ก็กลายเป็น5 5i ลบกับ 2i ก็จะกลายเป็นบวก 3i ไปนะครับ ต่อมาการคูณก็ มีลักษณะของการคูณนะฮะก็คือ a บวก bi นะฮะมาคูณกับอะไรครับ c บวก di นะครับ การคูณก็คือกระจายครับเป็นการคูณกระจายเข้าไป เช่น a คูณ c นะครับแล้วก็อะไรครับ บวกกับ adi นะเห็นไหม มันติด i ไว้ด้วยนะฮะ bi คูณ c ก็ได้เป็นอะไร bci นะฮะเห็นไหม แล้วก็สุดท้ายครับ bi เจอกับ di ก็กลายเป็นอะไรครับ b คูณ d และ i กำลังสองนี่เห็นไหม อันนี้ i กำลังสองมันจะกลายเป็นลบหนึ่งไงตัวนี้ i กำลังสองจะมีค่าเป็นลบหนึ่งเสมอ ก็ฉะนั้นส่วนจริงก็มี ac นะครับกับอะไรครับลบ bd ส่วนจินตภาพก็คือตัวนี้บวกกันนะครับ ก็คือ ad บวกกับ bc ไม่ต้องจำสูตรนะฮะ ก็แค่คูณกระจายเข้าไปนั่นเองนะครับ ย้ำว่า i กำลังสองมีค่าเป็นลบหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาคูณดูนะครับ เช่น 3 7 21 3คูณ 2i ก็เป็น 6i 5i คูณ7 5 7 35i นะ 5i คูณกับ 2i 2 5 เป็น 10 i คูณ i ได้ i กำลัง2นะครับ เรารู้ว่า i กำลัง2มีค่าเป็นลบ1ใช่ไหมตัวนี้ลบ1คูณกับ10ก็เป็นลบ10นะ21ลบกับ10ไป นั้นส่วนจริงจะได้เป็นเหลือ 11 จินตภาพครับ6เจอ35บวกกันได้ 41i งั้นข้อนี้ตอบ 11 บวกกับ 41i นั่นเองนะครับ ท้ายสุดก็คือการหารพิเศษนิดนึงครับเราจะต้องคูณด้วยสังยุคนะฮะเช่น a บวก bi นะฮะหารด้วย c บวก di นะครับเราจะต้องคูณสังยุคดูเครื่องหมายนะครับข้างใต้ข้างหน้าส่วนนะครับ ดูเครื่องหมายหน้า i ให้เป็นเครื่องหมายเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามเช่น c บวก di เปลี่ยนเป็น c ลบ di คูณทั้งเศษคูณทั้งส่วนอันนี้เขาจะเรียกว่าสังยุคหรือ conjugate นั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาคูณนะครับนะคูณกันนะฮะไอ้ส่วนข้างล่างนี้น่าสนใจมากนะส่วนข้างล่างนะครับเช่นอันนี้ c คูณ c ได้ c กำลังสองใช่ไหม c คูณ d ก็จะกลายเป็นอะไรครับลบ cdi อันนี้ d คูณอะไรครับ d คูณ c ก็ได้บวก cdi อันนี้ d คูณ d di คูณ di ก็เป็นลบ d กำลังสอง i กำลังสองนะครับ ตัวนี้หักล้างกันไปนะครับ cdi หายไป งั้นข้างล่างจะตอบอะไรครับ c กำลังสองนะฮะi กำลังสองมีค่าเป็นลบหนึ่งลบหนึ่งเจอลบจะกลายเป็นบวกนะฮะบวก d กำลังสองนั่นเอง ข้างบนเราก็คูณกระจายธรรมดาแต่ข้างล่างใช้สูตรนี้ครับ นะ c กำลังสองบวก d กำลังสองนะครับนะ c กำลังสองบวก d กำลังสองไม่ต้องเอา i มายุ่งนะครับก็จะง่ายง่ายมากนะครับ อ่ะงั้นข้อนี้คูณอะไรดีครับ ดูหน้า i ครับหน้า i ของเราคือติดลบ 12i นะครับก็คูณด้วย5นะครับบวกนะฮะจากลบไปเป็นบวกคูณบวกกับ 12i 5บวก 12i คูณทั้งเศษและส่วนนะครับ ข้างล่างตอบอะไรฮะข้างล่างก็คืออันนี้ c นะฮะอันนี้ d นะฮะ c คือ5 d คือ12ก็ อันนี้5ลบ 12i 5บวก 12i คล้ายๆผลบวกผลต่างนะก็ได้หน้ากำลังสองก็5กำลังสอง บวกกับ12กำลังสองไป ส่วนข้างบนก็กระจายทำตามปกตินะครับคูณกระจายไปเลย3 5 15นะ3คูณ12ก็เป็น36 36i นะครับแล้วตรงนี้ก็5คูณกับ 5i ก็เป็นอะไรครับ 25i นะครับ5i คูณกับ12 5 12เป็น 60i กำลังสอง ซึ่ง i กำลังสองก็เหมือนเดิมลบ1ลบ1เจอ60ได้ลบ60 15เจอลบกับ60นะฮะมันจะกลายเป็นลบ45นั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้ได้เท่าไหร่ครับ36บวกกับ25ก็จะกลายเป็น50 61นะฮะ 61i อันนี้5กำลังสองได้25บวกกับ12 2ได้144ได้169นั่นเองจบครับนี่คือการหารโอเคไหม